อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับคุณธนวันมากเพราะว่าเข้าสู่ช่วงเทศกาลของสหกรุ๊ปแล้วที่เขาจะมีจัดงานวันนี้เป็นวันแรก
ค่ะ โอ้ เป็นงานใหญ่แห่งปีเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับที่จะมีการขายสินค้าคุณภาพแล้วก็มีการลดราคานะครับวันนี้จัดขึ้นแล้วแน่นอนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับคุณฐานิตาบุญล่าไปติดตามเรื่องนี้นะครับว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันครับ
ค่ะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบ นะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทางประธานเครือสหพัฒน์คุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนานะคะก็ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะโดยในปีนี้นะคะก็ยังคงวัตถุประสงค์ของการจัดงานเช่นเคยนะคะนั่นก็คือการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนค่ะ บรรยากาศวันแรกของการจัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบ นะคะเป็นไปด้วยความคึกคักไม่แพ้กับปีที่ผ่านมาค่ะโดยช่วงเช้านะคะได้มีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการประธานจัดงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบ คุณบุญเกียรติโชควัฒนาก็บอกนะคะว่างานสหพัฒน์กรุ๊ปแฟร์ปีนี้นะคะจัดภายใต้แนวคิด and Hostnet Digital World นะคะที่สื่อถึง การยึดมั่นในคุณภาพที่มีต่อโลกและสิ่งแวดล้อมตลอดจนความซื่อสัตย์และคุณธรรมที่มีต่อลูกค้าและก็สังคมนะคะโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะมาใช้เพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ สำหรับภายในงานปีนี้นะคะก็มีสินค้าทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำมาจัดจำหน่ายกันในราคาพิเศษกว่า หนึ่งพัน คูหา มีผู้ประกอบการจากในประเทศและต่างประเทศรวมกันกว่า สี่ร้อยยี่สิบแปด ราย ซึ่งนับว่ามากกว่าประวัติ มากกว่าเป็นประวัติการนะคะโดยเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง หนึ่งร้อย รายค่ะด้านประธานเครือสหพัฒน์นะคะคุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนายังบอกด้วยนะคะว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคในช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะค่อยๆดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นได้จากยอดขายสินค้ากลุ่มอาหารที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนประกอบกับรัฐบาลนะคะมีการเบิกจ่ายงบประมาณและลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนในระบบนะคะและนอกจากนี้ยังเป็นไปตามฤดูกาลที่ครึ่งปีหลังเศรษฐกิจมักจะคึกคักกว่าช่วงต้นปีจึงทำให้คาดว่าในงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบ นี้จะมีผู้สนใจเข้ามาชมงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคนและมีเงินสะพัดมากกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ ยี่สิบ นี้นะคะก็จะจัดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะมาเลือกชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้ากันได้ในราคาพิเศษค่ะ
ไปไหมครับคุณธนวันฮะ
ค่ะไปแน่นอนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีวันหยุดด้วย
<laughs>
เสาร์อาทิตย์ก็ยังช็อปได้อยู่นะคะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าไปสะดวกสบาย
ถูกต้อง
แล้วเขามีบริการส่งสินค้าถึงบ้านด้วยนะคุณ
ใช่ ถูกต้องฮะฉะนั้นใครที่มีเวลานะครับอย่าลืมครับมีจนถึงวันที่สามกรกฎาคมนี้หรือวันอาทิตย์
ค่ะ